นักศึกษาจะเห็นว่าเมื่อทำปฏิกิริยาไนเตรชันของวงอะโรมาติกที่มีหมู่แทนที่ หนึ่ง หมู่ ในกรณีก็คือเมทิล มันจะเกิด major product เกิดขึ้น สอง ตัว ก็คือก็คือ ortho toluene ถูกไหมเนี่ยหมู่ไนโตรเข้าที่ตำแหน่ง ortho กับหมู่ไนโตรเนี่ยเข้าที่ตำแหน่งพาราอาจารย์อยากจะรู้ว่าเป็นเพราะอะไร สวัสดีทุกๆคนนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันว่าอิทธิพลของหมู่แทนที่บนวงเบนซีนเนี่ยจะส่งผลต่อปฏิกิริยา Electrophilic Nucleophilic Substitution อย่างไร ทุกคนดูตรงนี้นะครับ สมมุติว่าทุกคนดูนะ สมมุติว่าบนบนบนวงเบนซีนของเราเนี่ยมีมีหมู่แทนที่ สมมตินะมีหมู่แทนที่อยู่ หนึ่ง หมู่ สมมติมีหมู่เมทิลกรุ๊ปหนึ่งหมู่นี่เด็กอาจารย์เขียนว่าโทลูอีนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าวงเบนซีนที่มีหมู่มีเมทิลมาเกาะเนี่ยเด็กๆเราจะเรียกเป็นชื่อสามัญของเอ้ยชื่อสามัญของมันเนี่ยก็คือโทลูอีนนะเราจะเรียกมันว่าโทลูอีนทีนี้เอ่อถ้าเราทำปฏิกิริยาไนเตรชันนี่เด็กไนเตรชันเนี่ยก็เป็นเอ่อปฏิกิริยาชนิดชนิดหนึ่งของ Electrophilic Aromatic Substitution ถูกไหมทีนี้เราจะมาดูกันว่าถ้าเราทำปฏิกิริยาไนเตรชันกับวงเบนซีนที่มีหมู่แทนที่ก็คือหมู่เมทิลตรงเนี้ยแล้วผลปรากฏมันจะเป็นยังไงนักศึกษาลองดูนะอ้าวก่อนอื่นเด็กก่อนจะก่อนจะพูดถึง product ที่ที่ได้เนี่ยอาจารย์ขอทวนนิดนึงก่อนก็คือว่าเอ่อตำแหน่งของวงอะโรมาติกเนี่ยนักศึกษาอาจจะลืมไปแล้วในซึ่งเราเรียนไปแล้วนะในบทที่สองอ่ะเอ่อตำแหน่งของวงอะโรมาติกเนี่ยก็คือว่าตำแหน่งตรงตรงเนี้ยเราจะเรียกว่าตำแหน่ง ortho นะตำแหน่ง ortho ตำแหน่งตรงนี้เราก็จะเรียกว่าตำแหน่ง meta แล้วก็ตำแหน่งตรงเนี้ยตำแหน่งตำแหน่งที่อยู่ตรงกันข้ามกับหมู่แทนที่ตรงเนี้ยนะเราจะเรียกว่าตำแหน่งพาราโอเคนะใครจำไม่ได้กลับไปทวนในบทบทที่สองนะบทที่สองอ่ะทีนี้มาดูตรงนี้อ่ะเมื่ออาจารย์เอาเอาโทลูอีนตัวเนี้ยก็คือวงเบนซีนที่หมู่มีหมู่เมทิลกรุ๊ปเป็นหมู่แทนที่เนี่ยนักศึกษาจะเห็นว่าเมื่อทำยาไนเตรชันแล้วเนี่ยเด็กๆจำได้อยู่ไหมยาไนเตรชันก็คือการเติมหมู่ขอโทษทีเติมหมู่ เอ็น โอ ทู เนี่ยเข้าไปในวงอะโรมาติกผลปรากฏว่านักศึกษาดูนะมันจะได้ product ออกมาที่เอ่อหมู่หมู่ไนโตรเนี่ยหมู่ เอ็น โอ ทู เนี่ยเข้าแทนที่ที่ตำแหน่ง ortho หนึ่งหมู่ตำแหน่งนี้นะคือตำแหน่ง Ortho ถูกไหมได้ตำแหน่ง ortho เนี่ยถึงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคนะ และมันและไอหมู่ไนโตรเนี่ยก็เข้าแทนที่ที่ตำแหน่งพาราอย่าลืมนะเด็กๆคำว่าตำแหน่งพาราเนี่ยเราจะดูว่ามันอยู่ตรงข้ามกับหมู่แทนที่ถูกไหม ถูกไหมให้หนุนให้หนุนให้นักศึกษานับอย่างนี้นะ อันนี้นะ ortho ถูกไหม ortho ตรงนี้ตำแหน่ง meta ถูกไหมส่วนตรงนี้ตำแหน่ง พาราโอเคนะ เรานับจากหมู่แทนที่นะก็นับวนไป ortho meta para ถูกไหม อ่ะทีนี้นักศึกษาจะเห็นว่า ก็จะได้ product ที่เป็น ortho กับ para ออกมาเนาะเปอร์เซ็นต์ yield ก็คือแสดงประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยหกสิบ หกสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ประมาณเนี้ยโอเคนะ ทีนี้มันก็จะมีเกิดที่ตำแหน่ง meta นิดนึงนิดนึง ทีนี้นักศึกษาจะเห็นว่า นักศึกษาจะเห็นว่าเมื่อทำปฏิกิริยาไนเตรชันของวงอะโรมาติกที่มีหมู่แทนที่ หนึ่ง หมู่ ในกรณีก็คือเมทิล มันจะเกิด major product เกิดขึ้น สอง ตัว ก็คือ ก็คือ ortho toluene ถูกไหมเนี่ยหมู่ไนโตรเข้าที่ตำแหน่ง ortho กับหมู่ไนโตรเนี่ยเข้าที่ตำแหน่งพาราอาจารย์อยากจะรู้ว่าเป็นเพราะอะไร ลองทายสิ อ่าเด็กๆจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเพราะหมู่เมทิลเนี่ยแหละที่มาเกาะอยู่บนวงเบนซีนถูกไหมทีนี้เด็กๆยังจำได้ไหมว่าไอ้หมู่เมทิลที่ที่มาเกาะบนวงเบนซีนตรงเนี้ยหมู่เมทิลหรือหมู่ Alkyl พวกเนี้ยมันจะมีความ เอ่อความสามารถในการให้อิเล็กตรอนได้ให้แบบไหนให้แบบ inductive effect ยังจำได้อยู่ไหมจำไม่ได้กลับไปทวนบทที่ สี่ บทที่ ห้า นะอ่ะ inductive effect อ่ะทีนี้ อย่าลืมนะหมู่เมทิลอ่ะมันจัดเป็นหมู่ที่ให้อิเล็กตรอน ซึ่งด้วยเอฟเฟกต์เนี้ยมันจึงทำให้ ปฏิกิริยา electrophilic nucleophilic substitution เนี่ยของวงเบนซีนที่มีหมู่แทนที่เนี่ย product ที่เกิดขึ้นก็คือจะเกิดที่ตำแหน่ง ortho กับ para โอเคนะ ทีนี้การที่จะจะอธิบายเหตุผลตรงนี้ได้เนี่ย ก็คือว่าเราจะอธิบายด้วยโครงสร้าง resonance ก่อนอื่นเด็กๆเห็นไหม อาจารย์ขอให้ให้ ให้เด็กๆนะลองเขียนโครงสร้าง resonance ในกรณีที่ อยู่ตรงนี้นะ ในกรณีที่ electrophile ไนโตรเด็กๆถ้าใครจำไม่ได้ว่าทำไมถึงเกิดเกิดไนโตรแบบนี้เกิดขึ้นนะ เอ็น โอ ไนโตรเนียมไอออนแบบนี้เกิดขึ้นนะ ให้กลับไปดูเอ่อ อี พี หนึ่ง อี พี สอง นะ มันจะมีอธิบายตรงนี้อยู่นะอ่ะ เด็กๆอันดับแรกเนี่ย ให้นักศึกษาลองเขียนโครงสร้าง resonance ตรงนี้ก่อนก็คือว่าลองลองมาดูกลไกนะ ถ้าเกิดหมู่ไนโตรเนียมเนี่ย attack ที่ตำแหน่ง Ortho position แบบนี้ นี่ดูนะ นี่ นี่ ถ้าหมู่ไนโตรเนี่ย attack มาที่ตำแหน่ง เอ่อ ortho position แบบเนี้ย นักศึกษาจะเห็นว่าก็จะมีประจุบวกเกิดขึ้นตรงตำแหน่งนี้ ถูกไหม ทีนี้อาจารย์บอกว่าการอธิบายได้ว่าทำไม product เนี่ย มันถึงเกิดที่ตำแหน่ง ortho กับ para นั่นหมายความว่าสาร intermediate ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันจะต้องเสถียร เสถียรเนื่องจากโครงสร้าง resonance ไหนเด็กๆ อาจารย์จะให้เวลาพวกเราลองเขียนโครงสร้าง resonance ตรงนี้ ลองดูก่อนนะ ให้ลองหยุดเทปนะแล้วลองเขียนโครงสร้าง resonance ตรงนี้ก่อน อ่ะ เด็กๆ เมื่อลองเขียนโครงสร้าง resonance แล้วเนี่ย นักศึกษาจะพบเห็นอะไรบางอย่าง เด็กๆดูนี่นะ อ่ะ อาจารย์ลองเขียนให้ดูนะ เด็กๆ อ่ะ ดูนะ เขียนปุ๊บ ฟึบ อ่า แบบนี้ ถูกไหม อ่า นี่คือโครงสร้าง resonance ที่สองนะ อ่า ลองดูโครงสร้าง resonance ที่สาม ลองดูนะ อ่า เขียนมาปุ๊บ ปึ้ง อ่า แบบนี้ ถูกไหม นักศึกษาเห็นไหมว่า เมื่อเรา เมื่อตำแหน่ง เอ่อ ไนโตรเนียมไอออนเนี่ย attack ที่ตำแหน่ง ortho ตรงตำแหน่งเนี้ย นักศึกษาจะเห็นว่า เอ่อ ประจุบวกเนี่ย ก็จะเกิด resonance เนี่ยไปได้ทั่วทั้งวง วงเบนซีน ถูกไหม ทีเนี้ย นักศึกษาจะเห็นว่าไอ้โครงสร้าง resonance ตัวที่สามเนี่ย ประจุบวกเนี่ย มันอยู่ติดกับหมู่ methyl group เห็นไหมเอ่ย มันอยู่ติดกัน ถูกไหม อยู่ติดกัน ทีนี้อาจารย์บอกไปแล้วว่าหมู่ methyl group เนี่ย มันมีความสามารถในการให้อิเล็กตรอนได้ ถูกไหม มันให้แบบ inductive effect ทีนี้นักศึกษาเห็นไหมว่า พอมันให้อิเล็กตรอนเนี่ยมา เด็กดูนะ อาจารย์ใช้ปากกาคนละสี มันให้อิเล็กตรอนมาเนี่ย มันทำให้ intermediate ตรงเนี้ย เด็กดูนะ มันทำให้ intermediate ตรงเนี้ย จากที่มันเป็นบวกมากๆเนี่ย เด็กๆ พอมันได้รับอิเล็กตรอน density จากไอหมู่เมทิลเนี่ย ความเป็นบวกของของสาร อุ๊ย ขอโทษทีค่ะ ความเป็นบวกของ intermediate ตรงเนี้ย มันก็จะ เอ่อ เอ่อ มันก็จะเล็ก เล็กลงอะครับ ก็เหมือนกับว่าไอหมู่เมทิลกรุ๊ปตรงเนี้ยมันช่วย หมู่เมทิลกรุ๊ปตรงนี้มันสามารถช่วย stabilize ประจุบวกของ intermediate ที่เกิดขึ้นได้ โอเคไหมเอ่ย ก็คือว่าหมู่เมทิลกรุ๊ปเนี่ยมันเป็นหมู่ให้อิเล็กตรอน ถูกไหม สมมตินักศึกษาลองคิดดู มันมีประจุบวกอยู่ตรงเนี้ยไม่ไม่ไม่ค่อยเสถียรถูกไหม ไม่ค่อยเสถียรทีนี้ถ้ามันเลือกได้ว่ามีมีมีตัวมาให้อิเล็กตรอนช่วยอะนักศึกษาดูนะ หมู่ methyl group ตัวเนี้ยมันให้อิเล็กตรอนมาช่วยช่วยอะไรช่วยประจุบวกตรงเนี้ยจากที่มันจากที่มันบวกใหญ่ๆเลยอย่างเงี้ยบวกใหญ่ๆเลยถูกไหมกลายเป็นบวกบวกเล็กนิดเดียวบวกบวกน้อยลงความเป็นบวกน้อยลงอย่างเงี้ยทีนี้เสมือนกับว่า intermediate ตรงเนี้ยเสถียรมากขึ้นถูกไหมพอเสถียรมากขึ้น ปฏิกิริยาก็อยากจะเกิดอยากจะเกิด product ที่ตำแหน่ง ortho ถูกไหมเนี่ยเดี๋ยวก็จะได้ product ที่ตำแหน่ง ortho เด็กๆดูตรงนี้นะ ถ้าใครถ้าใครจำไม่ได้ว่าทำไมทำไมขั้นสุดท้ายถึงถึงเกิดมาเป็นตัวเนี้ยนักศึกษาจำได้ไหมว่าขั้นสุดท้ายเนี่ยมันจะเกิดเอ่อ re-aromatization จำได้ไหมเอ่ยอ่ะอาจารย์เอาตัวแรกมาเขียนนะ อาจารย์เอาตัวแรกมาเขียนนะอ่ะเด็กจำได้ไหมว่า step สุดท้ายเนี่ยมันจะเกิด re-aromatization จำได้ไหมเอ่ย ก็จะมาจับโปรตอนตรงนี้แล้วก็ตีลงมาตรงนี้ถูกไหมแล้วมันก็จะเกิดเกิด product มาเป็นตัวนี้อ่าอาจารย์เขียนให้ดูแล้วนะ เอ็น โอ ทู ถูกไหมถูกไหม step สุดท้ายไงจำได้ไหมที่มันจะเกิด re-aromatization จากจากที่มีเบสเนี่ยมา abstract โปรตอนถูกไหมเอ่ยแล้ว bond ตัวนี้ก็จะตีลงมาถูกไหมจำได้ไหมแล้วก็จะได้เป็น product ตัวนี้เกิดขึ้น โอเคไหมเอ่ยโอเคไหมอ่ะอันนี้คือกรณีแรกนะที่มัน attack ที่ตำแหน่ง ortho ทีนี้มาดูกรณีที่มัน attack ที่ตำแหน่งเอ่อ meta บ้างดูนะว่าทำไมนักศึกษามันจะตอบคำถามได้ว่าทำไมมันถึงไม่ค่อยเกิด product ที่หมู่ไนโตรเนี่ย attack ที่ตำแหน่ง meta โอเคนะอ่ะอ๋ออาจารย์ลืมเขียนให้ดูว่าอันนี้ attack ที่ตำแหน่ง ortho นะตำแหน่ง ortho ทีนี้ มาดูกันว่าถ้าไนโตรเนียมเนี่ย attack ที่ตำแหน่ง meta บ้าง โอเคนะตำแหน่ง meta อ่ะ attack ที่ตำแหน่งตำแหน่ง meta นะ อ๋อ ทีนี้บางคนบอกว่าอาจารย์เขียนโครงสร้างหมู่ไนโตรเต็มๆให้ดูหน่อย อ๋อ ได้ได้ได้ บางคนอาจจะยังงงอยู่นะอ่ะฟึบอ่ะเด็กๆหมู่ไนอันนี้เป็นโครงสร้างเต็มๆของหมู่ไนโตรนะ อันนี้เป็นโครงสร้างเต็มๆของหมู่ไนโตรนะ ดูนะ ไหนเด็กๆลองเขียนโครงสร้าง resonance ต่อไปเองดูซิว่ามันจะเป็นยังไง อ่ะเด็กๆเมื่อเขียนโครงสร้าง resonance เองเองเรียบร้อยแล้วเนี่ยนักศึกษาจะเห็นว่าอ่ะดูนะเด็กๆประจุบวก ดูนะก็ move มาตรงนี้ อาจารย์ขอเขียนหมู่ไนโตรรวบแบบนี้นะ ถูกไหมอ่ะทีนี้พอเขียน resonance อีก ปึ้ง ถูกไหม ปึ้ง ประจุบวกก็ move มาตรงนี้ ถูกไหมนักศึกษาจะเห็นว่าไอ้โครงสร้าง resonance ที่เกิดขึ้นเนี่ยเอ่อ ประจุบวกเนี่ย เมื่อเขียนโครงสร้าง resonance ครบแล้วเนี่ยนักศึกษาจะเห็นว่าประจุบวกที่เกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ไม่ไปใกล้กับหมู่ methyl group เลย ถูกไหมถูกไหมแตกต่างจากตำแหน่ง ortho นะ ถูกไหมเด็กๆดูนะอ่ะเมื่อเขียนเขียนโครงสร้าง resonance ครบแล้วเนี่ยนักศึกษาจะเห็นว่าประจุบวกเนี่ยไม่อยู่ตำแหน่ง ตำแหน่งคาร์บอนตำแหน่งนี้เลยเนี่ยเห็นไหมคาร์บอนตำแหน่งที่ติดอยู่กับ methyl group เนี่ยไม่มีเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นเด็กๆ intermediate ที่เกิดขึ้นเมื่อหมู่ไนโตรเนียมเนี่ย attack ที่ตำแหน่ง ตำแหน่ง meta เนี่ยมันจึงไม่ได้รับ ความรับอิทธิพลจาก หมู่ให้อิเล็กตรอนถูกไหมมันจึงไม่ได้รับอิทธิพลจากหมู่ให้อิเล็กตรอน ถูกไหม intermediate ที่เกิดขึ้นตรงนี้มันไม่ได้ถูก stabilize จากหมู่ให้อิเล็กตรอนถูกไหมเอ่ยเพราะฉะนั้น intermediate ที่เกิดขึ้นตรงนี้มันก็จะแบบเออเสถียรน้อยกว่าถูกไหมมันจะไม่ค่อยเสถียรนะก็คือเสถียรน้อยกว่าแบบไอหมู่ไนโตรเนียมเนี่ยเข้าแบบตำแหน่ง ortho นักศึกษางงตรงนี้ไหมเอ่ยไม่งงนะไม่งงนะอ่ะทีนี้อ่ะอาจารย์อาจารย์เขียนให้ดูว่าอาจารย์ถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมุติว่าเกิด rearomatization เนี่ย product ที่เกิดขึ้นจะเป็นยังไงเด็ก product ที่เกิดขึ้นจากการ rearomatization ก็จะเกิด ก็เกิดเกิดเป็นเป็นวง aromatic ธรรมดาเลยนักศึกษาถูกไหมแล้วก็มีวงไนโตรเกาะที่ตำแหน่ง meta ทีนี้บางคนถามอีกละ ถามอีกละว่าอาจารย์แล้วมันจะเกิด rearomatize ยังไงเด็กๆอาจารย์ลองเอาตัวสุดท้ายมาเขียน rearomatize ให้ดูอ่ะ อ่ะดูนะ อาจารย์ขออนุญาตลบตรงนี้นะ อ่ะ อาจารย์เอาตัวสุดท้ายนะมาเขียน rearomatization ให้ดู ว่ามันจะเป็นยังไง เด็กมันก็จะเขียนเหมือนกันเลยเด็กๆดูนะ อ่ะ H S O โฟร์ minus เบสตัวเนี้ย ก็จะมา abstract โปรตอนตำแหน่งนี้ถูกไหมแล้วก็เกิดฟอร์ม กลับมาเป็นวง aromatic อีกครั้งหนึ่ง โอเคไหมเอ่ย โอเคไหมตรงนี้ โอเคนะ อ่าทีนี้มาลองดูว่าถ้าหมู่ไนโตรเนียมเนี่ยมัน attack ที่ตำแหน่งพาราบ้างล่ะ จะเป็นยังไง เด็กๆดูนี่นะ ดูนี่นะ หมู่ไนโตรเนียมเด็กๆ attack ที่ตำแหน่ง พาราบ้าง ดูนะ อ่ะเด็กๆอาจารย์ก็เขียนแบบนี้ ตึ้ง ถูกไหม อ่ะ ก็จะได้ตัวนี้ ถูกไหมเอ่ย ทีนี้เมื่อหนูลองเขียนโครงสร้าง resonance หนูดูนะ เขียนโครงสร้าง resonance ตรงนี้ไปทั้งหมด นักศึกษาก็จะเห็นว่า ว่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เขียนให้ครบก่อนนะ เขียนให้ครบก่อน ดูนะ เด็กๆสังเกตดีๆนะ อาจารย์เขียนเขียนการ move move เอ่อพายอิเล็กตรอนเนี่ยมาที่พันธะนะ มาที่พันธะเดี่ยวตรงนี้นะ สังเกตดีๆนะอ่ะ move มาปุ๊บ นักศึกษาก็จะเห็นว่า อ่าโอเคไหมเอ่ย ตรงนี้ นักศึกษาจะเห็นว่าเมื่อหมู่ไนโตรเนียมเนี่ย attack ที่ตำแหน่ง เอ่อ พาราตรงเนี้ย นักศึกษาก็จะเห็นว่า อ๋อ โครงสร้าง resonance ที่เกิดขึ้นอ่ะจะมีโครงสร้างหนึ่งที่ประจุบวกเนี่ยไปอยู่ติดกับกับหมู่ methyl group เลย ถูกไหมไปติดอยู่กับหมู่ methyl group เลย ทีนี้หมู่ methyl group เนี่ยมันก็สามารถให้อิเล็กตรอนถูกไหมทำให้ความเป็นบวกเป็นบวกในในโครงสร้างเนี้ยมันมันน้อยลงได้ถูกไหมพอเป็นอย่าลืมนะ ความเป็นบวกน้อยลงเนี่ยโมเลกุลมันก็เสถียรมากยิ่งขึ้น โอเคไหมเอ่ยจำได้ไหมจำได้ไหมโมเลกุลยิ่งใกล้ใกล้ความเป็นกลางเนี่ยมันก็จะเสถียรมากยิ่งขึ้นถูกไหมทีนี้เด็กๆนักศึกษาจึงจึงเห็นว่าดูนะ ถ้าเกิด product สุดท้ายเนี่ยนักศึกษาก็จะได้ว่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ว่าอ่านี่นะ เอ่อหมู่ไนโตรเนี่ยก็จะเข้าที่ตำแหน่งพาราถูกไหมเข้าที่ตำแหน่งพารานักศึกษานักศึกษาก็จะเห็นว่าเอ่อจากโครงสร้าง resonance เนี่ยเมื่อ สรุปนะฟังดีนะสรุปนะว่าหมู่ไนโตรเนี่ย attack ที่ตำแหน่ง ortho เนี่ยโครงสร้าง resonance เขียนโครงสร้าง resonance แบบเต็มครบทุกอันแล้วเนี่ยนักศึกษาจะเห็นว่าจะมีโครงสร้างหนึ่งเนี่ยที่ประจุบวกเนี่ยมันอยู่ใกล้กับหมู่ ซี เอช สาม ซึ่งหมู่ ซี เอช สาม เนี่ยมีความสามารถเป็นหมู่ให้อิเล็กตรอนถูกไหมให้อิเล็กตรอนให้แบบ inductive effect มาช่วย stabilize ประจุบวกที่เกิดขึ้นได้ถูกไหม ทีนี้ถ้ามันเข้าที่ตำแหน่งพาราก็เหมือนกันเด็กๆเข้าที่ตำแหน่งพาราปุ๊บเมื่อหนูเขียนโครงสร้าง resonance เนี่ยประจุบวกเนี่ยก็จะมาอยู่ใกล้กับหมู่ methyl group เอ้ย หมู่ methyl group ตรงเนี้ยได้ถูกไหมแล้วหมู่ methyl group ตรงเนี้ยก็จะมาให้อิเล็กตรอนได้อ่ะแต่ถ้ามาแต่ถ้าเป็นหมู่ attack ที่หมู่ meta ตำแหน่ง meta ดูนะอ่ะดูตรงนี้นะ ถ้าหมู่ไนโตรมา attack ที่ตำแหน่ง meta นักศึกษาจะเห็นว่าประจุบวกที่เกิดขึ้นเนี่ยจะไม่ได้รับอิทธิพลจากจากหมู่ methyl group เลยที่มาหมู่ methyl group ที่มาเกาะบนวงเบนซีนเลยถูกไหมปฏิกิริยาจึงไม่อยากเกิดนั่นเอง โอเคไหมเอ่ยโอเคไหมอ่ะกล่าวโดยสรุปนะเด็กๆกล่าวโดยสรุปอาจารย์เขียนสรุปไว้ให้ตรงนี้ว่า เมื่อ electrophile เข้าแทนที่ในตำแหน่ง ortho และ para โครงแล้วเมื่อเราเขียนโครงสร้างแล้วเนี่ยประจุบวกไปอยู่ที่คาร์บอนอะตอมไปอยู่ที่ที่หมู่หมู่ให้อิเล็กตรอนเนี่ยหมู่หมู่ alkyl group ที่เป็นหมู่ให้อิเล็กตรอนเนี่ยจะช่วย stabilize ประจุบวกที่เกิดขึ้นได้นะซึ่งกล่าวโดยสรุปก็คือว่าอ่ะเมื่อทำปฏิกิริยาไนเตรชันกับวงเบนซีนที่มีหมู่แทนที่เป็นหมู่ alkyl group แบบนี้นักศึกษาจะได้สารผลิตภัณฑ์ สอง ตัวเป็น major product ก็คือ หมู่แทนที่เข้าที่ตำแหน่ง ortho กับหมู่แทนที่เข้าที่ตำแหน่ง para เป็น major product